อยู่บ้านมันเหงาออกไปเมาส์กับเพื่อนดีกว่า ช่วงเพื่อนเก่าพาฟิน <laughs> กินด้วยนะ สวัสดีค่ะ ถอดก่อน สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Design Family อีกแล้วนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ก่อนนะ เวลามีคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดค่ะ วันนี้พวกเราพามาที่ถนนพญาสัจจาค่ะ ที่จังหวัดชลบุรีนะ ตอนนี้ที่พญาสัจจาจะมีร้านใหม่ๆเยอะมากเลย แต่ร้านนี้เป็นอีกหนึ่งร้านที่เราบอกว่า อาหารอร่อย แล้วก็หลากหลายค่ะเพราะว่าเพื่อนแนะนำมา เพื่อนชื่อเพื่อนเปิ้ลนั่นเอง <laughs> เปิ้ลบอกว่าร้านเนี้ยมากินบ่อย อาหารก็อร่อย ขนาดข้าวต้มธรรมดานะข้าวต้มปลาแซลมอนนะยังอร่อยน้ำซุปอร่อยมาก วันนี้นะคะเราก็เลยมากินข้าวกัน นัดเพื่อนมานั่งกินข้าวค่ะ พาลูกๆหลานๆมานั่งกินข้าวกัน แล้วก็มานั่งคุยกันด้วย ก็เลยเก็บบรรยากาศที่ร้านมาฝากด้วยนะคะ บรรยากาศร้านเนี่ยก็ร้านจะไม่ได้ใหญ่มากค่ะ ก็จะมีสวนเล็กๆนะคะ อยู่ซ้ายขวานะคะ แล้วก็มีโต๊ะอยู่ในห้องแอร์นะคะ ประมาณ 20 โต๊ะได้ แล้วก็จะมีเป็นมุมห้องส่วนตัวด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศในร้านกันนะคะ แล้วก็ไปสั่งอาหารทานกัน เดี๋ยววันนี้จะลองสั่งอาหารมาหลายๆแนวนะ หลายๆแบบจะได้เห็นว่าอะไรมีอะไรน่ากินบ้าง โอเค เดี๋ยวเราเดินเข้าไปข้างในกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
โอ้ยเสียงดูหวาน
มีแลบลิ้นด้วยเห็นไหมอืม
พบกับช่อง Design Family แล้วนะคะ วันนี้มีพิธีกรหน้าใหม่
สวัสดีค่ะ
นี่ เป็นคนขี้อายค่ะ ดูจากท่าก็น่าจะรู้
ไม่ได้ เดี๋ยวน้อยหน้าเพื่อน
วัน นี้เราอยู่ในช่วงเพื่อนเก่าพาฟินค่ะ อันนี้ก็คือเพื่อนเก่าของเรานะคะ สมัยอาชีวะชลบุรีนะคะ ใครที่เป็นสาวกอาชีวะนะ เข้ามาดูแล้ว
เข้ามาดูเลยนะ
เข้ามาดูเลยกดไลค์กดแชร์ด้วย
อืม
<laughs> แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ได้เป็นสาวกอาชีวะนะคะ แต่รู้จักกับเพื่อนเปิ้ลเพื่อนขวัญนะคะ ก็เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะ วันนี้เรามาเจอเพื่อนนานๆเจอกันที เพราะว่ามันเหมือน พอต่างคนต่างแยกเนาะไปทำงานแล้วก็มีครอบครัวนะคะ ก็จะไม่ค่อยได้เจอกันเท่าไหร่ เราก็ประมาณเดือน2เดือนเนาะเจอกันที
นานๆเจอกันทีเวลาว่างเราก็จะนัดเจอกัน
คือตอนนี้ ใช่ค่ะอันนี้คือตอนนี้คือเปิ้ลอะมาเปิดร้านเป็นร้านประดับยนต์ค่ะชื่อ
DJ Auto Service นะคะแถวชลบุรี
ตอนนี้มีกี่สาขาแล้ว
มีสองสาขา มีสาขาบางแสนกับสาขาบายพาสสะดวกร้านไหนแวะได้เลยนะจ๊ะ
Search DJ Auto นี่คือปักไปเลยถึงเลยใช่
search DJ Auto Service นี่ถึงเลย
ไหม
มันจะมีขึ้นทั้งสองสาขาเลยค่ะ
หรือว่าถ้าเกิดสมมุติว่าอยากจะเข้ามาทำแล้ว search หาไม่เจอติดต่อได้ไงมีเบอร์โทรพอจะบอกไหม
เดี๋ยวเพื่อนขึ้นให้
เบอร์อะไรบอกกัน
จ้ะ เบอร์ 099 369 6169 กับ 089 244 9136 ติดต่อได้เลยค่ะ
อันนี้
Facebook มีเพจร้าน DJ Auto Service ค่ะ
มีเพจร้านปะ มีเพจ
เข้าไปได้เลย ค่ะ
พอดีเป็นซ้อค่ะเลยจะจำเบอร์ไม่แม่นมาก
ไม่ได้
มีแต่คนโทรหาไม่มีใครรู้
ใช่
เนี่ยด้วยความ
เดี๋ยวขึ้นให้
เดี๋ยวเราขึ้นให้จะได้รู้เผื่อใครแบบว่าอยู่ชลบุรีเพราะเพื่อนเราอยู่ชลบุรีจริงๆก็เยอะนะแต่แบบว่าเนาะอาจจะเพื่อนประถมเพื่อนมัธยมเพื่อนนะสมัยเรียน
เออ ใช่ เผื่อแบบไม่ได้เจอกันนาน มาดูช่องนี้นะ
ใช่วนเวียน
ดีเซอร์แฟมิลี่
ดีไซน์
Design family
จะโปรโมทยังผิด
เออ
รักมากเลยเนี่ย
รักมากเลยนะ
ก็แล้วตอนนี้นะคะคือเรามาเจอกันเนี่ยนานๆน่ะมาเจอทีก็ต้องบอกเลยว่าเปิ้ลเนี่ยก็จะมีร้านแบบอร่อยๆแนะนำตลอดเพราะเหมือนแบบเปิ้ลเขาก็จะแบบมากินกับครอบครัวด้วยแล้วบางทีก็พาลูกน้องมากินข้าวด้วยใช่ไหม
ใช่
อย่างวันนี้นะคะเปิ้ลก็แนะนำเราหนึ่งร้านก็คือชื่อร้านอะไรนะ
ร้านซูก้าฮาร์
ซูก้าฮัท
ใช่ซูก้าฮาร์
ซูก้าเนี่ยก็คือจริงๆคือน้ำตาลแหละแต่มันเปลี่ยนเป็นตัว
ซูก้า
Z เนาะ
ใช่
ซูก้าฮัท
ซูก้าฮัท
เข้ามาก็จะดูเหมือนแบบเรียบๆเนาะ
เป็น ใช่เป็นร้านเล็กๆแต่ว่าอาหารอร่อย รสชาติดี
ใช่
ราคาไม่แพง
อย่างวันนี้เราก็ต้องมาชิมกันค่ะ
ใช่
ว่าอาหารอะไรมีอาหารอะไรอร่อยบ้างแล้วก็รสชาติจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะสั่งแล้วก็มาชิมกันแล้วระหว่างนั้นก็จะเมาท์มอย
อ่า ใช่ วันนี้เราไม่ได้มากันสองคน
ใช่ใช่พูดถึงพอเวลาผ่านไปนะคะแต่ละคนก็ต่างมีครอบครัวเนาะ
เรามีเด็กๆเยอะแยะ อืม
ก็เพื่อนเปิ้ลเป็นคนที่แบบว่าเหมือนเงียบๆนิ่งๆตั้งใจเรียนเป็นเด็กเรียนค่ะแต่ว่าก็ ทีแรกอะคิดว่าจะโสดด้วยซ้ำเนาะ
ใช่ไม่คิดว่าจะแต่งงาน
จริงเพราะว่าตอนแรกอะคือเปิ้ลเนี่ยจะเป็นคนเหมือนแบบเหมือนกึ่งๆว่าเป็นเด็กเรียนเหอะ
ใช่
เราก็ไม่คิดว่าสุดท้ายเนี่ยจะแต่งงานมีครอบครัวนะคิดดูว่าเพื่อนต้องเป็นสาวโสดแน่เลย
ใช่
สรุปแต่งก่อนนะคะนี่
ใช่ อืม
เปิ้ลแต่งก่อนแล้วก็มีลูกชาย2คน เราก็มีลูกชาย2คนเหมือนกัน
ใช่อืม
นี่ก็เลยเหมือนแบบบางอย่างนี่ก็คือมารับมรดกต่อ จากดีเจออโต้ นี่ดีเจออโต้นี่เป็นผู้สนับสนุนเสื้อผ้าหลักของกาแฟดีเซอร์นะคะเนี่ยต้องบอกเลยนะคะว่าตั้งแต่เป็นเพื่อนกันมาเนี่ยคือเปิ้ลเนี่ยเป็นคนมีน้ำใจมาก
อืม
คือมีอะไรก็คอยช่วยเหลือตลอด ก็จะมีเพื่อนอีกคนหนึ่งเนาะเพื่อนแมว
อืมเพื่อนแมว
ซึ่งตอนนี้ไม่อยู่กับเราละวันนี้ไปทำบุญมายัง
อืม
คือไปยืนคุยเลยดีกว่า
อืม
ยืนคุยว่าเอ้ยแมวเนี่ยวันนี้เดี๋ยวมาทำบุญให้นะเนี่ยเดี๋ยวจะนัดเปิ้ลไปเจอกันกินข้าวกันคุยกันอะไรเงี้ย
อืมอืม
บอกนี่ถ้าแมวอยู่อ่ะเขารู้ว่ายังไงแมวก็ต้องมา
ใช่ แมวไม่เคยลืมเพื่อนหรอกแมวจะไม่เคยขาด
โอ้ ใช่ อืม
ไปไหนแมวก็จะไปด้วยกินข้าวด้วยกันคุยด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมใช่
อืมปรึกษากันเรื่องการใช้ชีวิตเรื่อง
อืม
สารทุกข์สุขดิบทุกอย่างอืมอืมอืม
อืม เนี่ยจริงๆในกลุ่มในห้องเรานะคะซีๆกันก็จะแบบว่าไม่กี่คนแต่ว่าบางคนน่ะคือด้วยความที่ว่าพอแต่งงานมีครอบครัวไปอยู่ไกลเนาะมันก็แบบเจอกันยาก
อืม อืมมันก็เออยากเพราะต่างคนก็ต่างมีหน้าที่มีความรับผิดชอบเนาะอืม
แต่ว่าอันเนี้ยเรายัง ใช่ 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 ฉายาเปิ้ลที่ตอนอยู่อาชีวะคืออะไรบอกเลยเปิ้ลอะไร
ไม่มีเปิ้ลน่ารักอย่างเดียว
แต่ก่อนน่ะจำได้สมัยรุ่นเราเนาะสมัยใหม่ไม่รู้มีป่ะที่เขาจะเขียน friendship เหรอ
ไม่มีแล้วหมดแล้วรุ่น
ใช่แต่ก่อนรุ่นก่อนนะเขาจะเขียนสมุดบันทึกเขียน friendship เนาะ
เออ บัญชียังอยู่เลยนะ
นี่เขาจะมีลงท้ายว่าเปิ้ลจุดๆๆน่ารัก
อืม ถูกต้องอย่าลืมนะทราย
<laughs>
ทรายต้องมาดูนะ
ทุกคนน่ะก็คือจะแบบ
ก็ไม่มีอ่ะไม่มีฉายาที่คนล้อๆกัน
ไม่อะเนาะไม่ค่อยมีตั้งฉายา
มันจะ
ไม่
เนาะ
มีบางคนเขาจะมีนึกออกว่าเรียก
ไม่
ไม่ได้เรียกชื่อเลยนึกออก
ไม่ เออไม่มีอ่ะเออ
ไม่ ของเราไม่ได้มีฉายาไม่ได้มีอะไรแปลกๆก็คือเป็นเปิ้ล
ไม่มีฉายาอย่างนั้นเออ เออ
แต่เปิ้ลก็จะชอบเขาจะชอบเขียนข้อความทุกครั้งว่าเปิ้ลน่ารัก
กลัวเพื่อนไม่ชมไงเออ
ก็เลยจะเหมือนเป็นอะไร
สโลแกนอืม
สโลแกนที่ติดตัวว่าเปิ้ลน่ารักตลอดเวลาจนถึงทุกวันเนี่ยเพื่อนที่อาชีวะนะทุกคนก็จะแบบว่าจำได้เลยเปิ้ลน่ารักสมุดทุกคนจะต้องมีคำจะต้องมีเขียนว่าเปิ้ลน่ารัก
เออ เออ ถ้าใครไม่มีนี่ไม่ใช่ละเออเออไม่ใช่ละเราไม่ใช่เพื่อนกัน
ใช่ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราขอสั่งอาหารแล้วลองกินแล้วกินอาหารก่อนว่าร้านนี้ที่เปิ้ลแนะนำจะอร่อยแค่ไหนนะคะวันนี้เราจะกินอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูกัน
อ่า ลองดู
ตอนนี้เราอิ่มกันแล้วนะคะ อร่อยทุกอย่าง อร่อยจริงๆอร่อยจริงๆรสชาติแบบเขาอร่อยจริงๆ
เห็นไหม เอออร่อยจริงร้านนี้ได้อืม
พูดเลยว่าต้องมาซ้ำนะวันไหนอาจจะต้องพาแม่พาน้องๆมากินข้าวที่นี่กันบ้าง
ใช่ มา
ถือว่าแนะนำไม่พลาด
อืม
นะคะ แต่ว่าขนมอาจจะยังไม่ได้กิน จริงๆจะกินขนมไอติมด้วย แต่ว่าพอดีว่าเด็กๆเริ่มอยากเล่นเต็มที่แล้วค่ะ พอเจอเพื่อนตอนนี้
ร้านจะแตกตอนนี้ร้านจะแตกอืม
โอ้ร้านจะแตกเกรงใจเขากลับกันดีกว่า
อืม ค่ะอืม
ยังไงฝากร้าน DJ Auto ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากช่อง Design Family ด้วยนะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้กับเราสองคนด้วย โอกาสหน้าถ้าเกิดว่าแม่ขวัญนะคะ จะพาไปเจอเพื่อนเก่าคนไหน และพาไปกินอะไรก็เดี๋ยวเรามาดูกันอีกที วันนี้ขอตัวลาไปก่อน เพราะเด็กเสียงดังมาก
ใช่เกรงใจร้านเขา
เรา เกรงใจด้วยอายเขาด้วย <laughs> โอเคแค่นี้นะ
เนี่ยแหละ family ของเรา
นี่แหละ Big Family
<laughs> เออ
ต่อไปนัดครั้งหน้าขอเป็นที่กว้างๆโอเค
ได้เลยเออเราต้องจัดที่ที่มีเด็กสามารถเล่นได้
นั่นน่ะดิคงต้องเป็นที่ที่แบบว่ามีกิจกรรมสำหรับเด็กด้วย โอเค งั้นวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ